สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสิบนะครับ ช่องทางการติดต่อตามหน้าจอนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้บูชาองค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระปิดตาองค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว นะครับ วัดปากทะเลนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลัก พระเก่ามากนะครับ ลงรักปิดทองมาเลยนะครับนี่ นะครับ ลงรักปิดทองเก่ามาเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ พระเก่านะครับ ลงรักปิดทองมาเลยครับ ทั้งองค์เลยนะพี่ รักเก่ามากเลยครับดูครับ อ่ะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับ ผมขอห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะ ผมขอห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาองค์ที่สองนะครับอ่ะรายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ รุ่นแรกปีพศสองสี่แปดสี่นะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ปีสองสี่แปดสี่นะครับ มีรอยจานนะครับเนี่ย ปีสองสี่แปดสี่ห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับ ปีสองสี่แปดสี่นะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนะ สี่ องค์นี้นะครับ ปีสองสี่แปดสี่นะครับนะอ่าองค์นี้นะครับ เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาองค์ที่สามนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อ หลวงพ่อวัดช่องลมนะครับ หลวงพ่อบ่าย สองสี่แปดสี่นะครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ นี่ครับอ่ะนี่ครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ ปีสองสี่แปดสี่นะครับอ่ะห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการไหนที่ผมไม่ได้แจ้งราคาไปก็ห้าร้อยบาทนะครับ บางทีอาจจะ ลืมบอกนะครับนะ อ่าองค์ถัดมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ ปีสองสี่เจ็ดสามนะครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่ออี วัดสัตหีบนะครับนะวัดสัตหีบนะครับนะอ่ะ รายการถัดมานะครับเป็น อันนี้นะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ มีรอยจานนะครับ หลวงพ่อทับ นะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ครับมีแร่ด้านหลังเต็มเลยครับ นี่ครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับอ่ะ ห้าร้อยนะครับ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับลงยานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับลงยาเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับลงยาเก่ามากเลยครับ นี่ครับห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับปีสองสี่แปดสามนะครับ เก่ามากเลยนะครับพี่ๆครับ ไปไหนแล้วเนี่ย ห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นรุ่นแรกนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นรุ่นแรกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับอันนี้น่าจะเป็นของ หลวงปู่นาคนะครับพิมพ์จัมโบ้นะครับพิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะครับผสม ผงมวลสารวัดระฆังนะครับองค์นี้นะเป็นหลัง พญาครุฑนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับนี่เห็นไหมนี่ผสม มวลสารวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้เลยนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่แปด สองสี่หกศูนย์นะครับ เป็นเหรียญลงยาเก่ามากเลยนะครับดูครับพื้นเหรียญเก่ามากเลยครับ ลงยานะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆครับ โสธรลงยานะครับนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับกระไหล่เก่ามากเลยครับ นะครับกระไหล่ทองเก่ามากเลยครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ มีรอยจานนะครับนะ มีรอยจานอยู่ครับ ถัดมาครับองค์นี้เป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ มีรอยจานนะครับ ถัดมาครับองค์นี้เป็นปู่เผือกนะครับ ปู่เผือกนะครับ สมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับพี่ ถัดมาครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะครับพี่ๆครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ วัดเกาะพะงันนะครับ นี่ครับเก่าถึงใจเลยครับพี่ๆครับ นะครับ เก่ามากครับเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะครับ เนี่ยครับ เก่าๆเลยนะครับแบ่งปันห้าร้อยบาทตลอดทุกรายการนะครับ รายการถัดมาครับเป็น หลวงพ่อทับนะครับพิมพ์สองหน้านะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เก่าเลยครับ นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพิมพ์สองหน้านะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์พิมพ์สองหน้านะครับ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับองค์นี้เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับโอ้โหเส้นผมคมชัดมากเลยครับ นี่ริ้วจีวรนี่คมชัดเลยนะครับ นะครับเหรียญเก่านะครับ นี่ครับรุ่นแรกนะครับหลวงพ่ออีนะครับ อ่าแล้วก็ได้หลวงพ่อเงินมานะครับหลวงพ่อเงินลงรักนะครับตรงนี้นะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อทองเหลืองนะครับลงรักลงชาตินะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินลงรักนะครับ เก่าเลยครับสวยมากเลยครับ รายการถัดมานะครับองค์นี้ครับเป็น หลวงพ่อเงินหล่อโบราณพิมพ์สองหน้านะครับ หลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับพิมพ์สองหน้านะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ รายการถัดมานะครับ องค์นี้ครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ มีรอยจานด้วยครับ นี่ครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับ รุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับ รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับนะ ไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังลงยานะครับ นี่ครับ ครับ หลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะครับ ลงยานะครับ รายการถัดมาครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ชลูดนะครับ นี่ครับ พิมพ์ชลูดนะครับ รายการถัดมาครับ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ หลวงพ่อเนียมนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเนียมนะครับ วัดน้อยนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ พระรอดนะครับ หลวงพ่อเนียมนะครับ ถัดมาเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนรุ่นแรกนะครับ ดูครับ เก่ามากเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะครับ รายการถัดมาครับ องค์นี้ครับ เป็นพระนาคนาคปกนะครับนะ นี่ครับ เป็นนาคปกนะครับ หลวง หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับนะ เนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดเป็นเนื้อที่แข็งนะครับนะมีลานมีลานนะครับ มีลานบ้างนะครับนะ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับลงยานะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดงลงยานะครับ ลมดำเดิมๆดำๆเลยครับ ถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับห่วงเชื่อมนะครับ ถัดมานะครับองค์นี้ครับเป็น เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ครับพิมพ์อุ้มบาทนะครับมีรอยจานนะครับ รายการถัดมาครับนี่นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพิมพ์ <coughs> นี่ครับ เก่าๆเลยครับ นะครับเก่าๆบ้านๆครับนะ รายการถัดมาครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดวังสัพพรสนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะครับ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่ วัดหนองแขมนะครับ นี่ไม่ใช่หลวงพ่ออยู่ เขาเรียกหลวงพ่อพรนะ หลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับพี่พี่ เป็นเหรียญพระเกจิคณาจารย์รุ่นเก่านะครับ เหรียญเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับ รายการถัดมาครับเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับ นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับมวลสารถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับ นะครับเนี่ยโอ้โหมวลสารเยอะเลยนะครับ อ่ะห้าร้อยบาททุกรายการห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับ สนใจโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัด พระปางเหลืองนะครับ นะครับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับเกจิคณาจารย์รุ่นเก่านะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาเป็นหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับ รายการถัดมานะครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้ง นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญคณาจารย์รุ่นเก่านะครับ ปีสองสี่แปดสามนะครับหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนะครับ ถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาสีแดงนะครับ นี่ครับหลวงพ่อโสธรลงยาแดงนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับหลังกาบหมากนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังหลังกาบหมากนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับ รายการถัดมานะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับเหรียญหล่อพระพุทธหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ครับ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญปู่ไข่นะครับ ปู่ไข่ ปู่ไข่ต่อจาก ต่อจากเหรียญเจ้าเหรียญพระพุทธปู่บุญนะครับ องค์นี้ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ องค์นี้จะเห็นรอยจานชัดหน่อยครับเนี่ย เห็นไหมรอยจานชัดนะครับ แต่เก่านะครับ รอยจานเก่านะครับ ถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับเนี่ย หลังยันนะครับ เป็นหลังยันสี่นะครับ โอ้เก่ามากเลยนะพี่ เหรียญหล่อปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับ ถัดมาครับเป็นหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เก่านะครับเนี่ยองค์นี้ครับ โหเก่าเลยครับพี่เก่าเลยครับตรงเนี้ย นี่ครับพ่อทับวัดอนงนะครับ รายการถัดมาครับเป็น รูปหลวงพ่อกวยนะครับนะรูปพ่อกวยนะครับ ต่อโค้ดนะครับ รูปหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยต่อโค้ดนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ นี่ครับเป็นหนุมานเชิญธงนะหลวงพ่อกวยนะครับนะ ห้าร้อยบาททุกรายการเนี่ยเท่ากันหมดนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นขุนแผนนะครับ อาจารย์เป่ง นะขุนแผนอาจารย์เป่งนะครับ สวยนะครับองค์นี้นะ นี่ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อผงพุทธคุณนะ เนื้อผงว่านแล้วกันนะเนื้อผงว่าน อาจารย์เป่งนะครับ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ นะหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ เป็นเหรียญกลมหลังปิดตาเจริญลาภนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อจาดนะครับ มีผงสุพรรณนะครับ หน้าหนุ่มนะครับผงสุพรรณหน้าหนุ่มนะครับ นี่พระเนื้อดินผงสุพรรณนะครับ พิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ มีแร่นะครับ แร่สุพรรณนะครับเนี่ย พระผงสุพรรณนะครับ มีสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้ บางขุนพรหมนะครับมีตายางนะครับ นะบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับตรงนี้นะครับ สวยมากเลยครับนะ รายการถัดมาครับตรงนี้เป็นพระรอดพิมพ์เล็กนะครับเส้นน้ำตกคมๆเลยครับ นะครับพระรอดพิมพ์เล็กนะครับตรงนี้นะ นะครับเป็นพระรอดกูมหาวันนะครับพิมพ์เล็กนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อฉุย ลงยานะหลวงพ่อฉุยลงยานะครับ นะครับพระครูสุวรรณมุนีนะครับปีสองสี่หกห้านะครับ หลวงพ่อฉุยนะครับห่วงเชื่อมนะครับ ลงยานะครับ นี่ครับ มีเหรียญหลวงปู่ไข่ลงยานะครับพี่ๆท่านใด สนใจปิดได้เลยนะครับนี่หลวงปู่ไข่ลงยานะครับเก่านะครับเก่ามากๆเลยครับ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ลงยานะครับ นี่ครับ รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับหลวงพ่อปานนะครับ นะครับวัดคลองด่านนะครับหลวงพ่อปานห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมหลวงพ่อปานนะครับปีสองสี่แปดสามนะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อปาน วัดคลองด่านนะครับนะ รายการสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ อ่าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเหรียญโอ้โหเกจิคณาจารย์รุ่นเก่านะ เป็นเหรียญหล่อปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับนะโหอยู่นี้รอยจานเก่ามากเลยครับ นี่ครับรอยจานเก่ามากครับเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่นะครับอ่ะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปัน เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพระที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับสนสามารถโทรมาปิดกันได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ